สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ตัว Wireless Router นะครับ D-LINK DIR แปดศูนย์เก้า นะครับ ในโหมด Repeater นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูรูปลักษณ์ของตัว Router กันก่อนนะครับ ตัว Router ก็จะประกอบไปด้วย สาม เสานะครับ แล้วก็ มีพอร์ต LAN นะครับ สี่ ช่องนะครับ พอร์ต WAN หนึ่ง ช่องนะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆก็จะเป็น AC เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม สเปคก็จะเป็น สิบทับร้อยนะครับ ใช้สำหรับขยายสัญญาณได้ทั้ง ผ่านสายแลนแล้วก็ในระบบไร้สายในโหมด Repeater นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะ วิธีการตั้งค่าในส่วนของ Repeater กันนะครับ โอเคครับ ค่าพื้นฐานของตัว เราเตอร์นะครับ D-LINK DIR แปดศูนย์เก้า นะครับ ไอ พี จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ สำหรับลูกค้าที่ทำการตั้งค่านะครับ ผ่านตัว สายแลนนะครับ ให้ทำการเสียบสายแลนเข้าช่องใดช่องหนึ่งของตัวเราเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่านะครับ ส่วน ใครที่ตั้งค่าผ่านตัว Wireless นะครับ ตัวนี้ก็ให้เชื่อมต่อตัว Wi-Fi ของตัว D-Link นะครับ DIR แปดศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Password นะครับ อยู่ ใต้เครื่องนะครับ อยู่หรือหรืออยู่หลังเครื่องนะครับ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อได้ตามนั้นนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตามนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตั้งค่าแบบนี้นะครับ ในส่วนหน้าตั้งค่าที่เป็นหน้าล็อกอินนะครับ ตัวนี้นะครับ password ก็จะเป็นเว้นว่างนะครับ กดล็อกอินได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราทำ Repeater นะครับ ให้เราข้ามมามองที่ตัว Advanced Network ข้างล่างนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปที่ Wireless Setting นะครับ ในส่วนของตัว Wireless Setting นะครับ อยากให้ลูกค้าเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ชื่อ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi ที่เรา ปล่อยออกหรือขยายออกนะครับ ในส่วนของตัว D-Link ที่จะปล่อยออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งง่ายๆนะครับ เป็น D-Link นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน อันนี้จะเป็น Wi-Fi ในส่วนของ สองจุดสี่ นะครับ ผมจะตั้งง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วน ห้าจี ก็เหมือนกันนะครับ ลูกค้าสาสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัว สองจุดสี่ ก็จะเป็น D-Link นะครับ Wi-Fi นะครับ ส่วนตัว ห้าจุดศูนย์ นะครับ หรือ ห้าจี ก็จะเป็น D-Link Wi-Fi แล้วก็ต่อท้ายด้วย ห้าจี นะครับ รหัสผ่านก็จะใช้เหมือนกันนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ นะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องมาตั้งตามผมก็ได้นะครับ สามารถตั้งรหัสผ่านที่ตัวเองต้องการได้นะครับ หลังจากนั้นให้กด save กด save แล้วก็ตัวหน้าตั้งค่าก็จะให้เราจะถามเรานะครับว่า reboot เลยไหม หรือว่ายังไม่ reboot นะครับ ให้เรากด reboot now นะครับ ในหน้าหลังจากที่เรากด reboot now ก็จะขึ้น ข้อความบอกนะครับ ข้อความนี้สรุปคร่าวๆนะครับ ก็จะบอกว่า ตัว Wireless Router จะทำการ reboot ให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ให้นะครับ ไอ พี ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนแค่ตัวชื่อ Wi-Fi ก่อนครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วกด Login อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาที่ตัว Wireless อ่า Setting นะครับ ในส่วนของ Wireless Setting ตรงนี้นะครับ มันจะมี Wireless Mode ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับเป็น Repeater นะครับ Repeater จะ Repeater ได้ทั้งตัว สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับ ตัวนี้ผมจะ Repeater ตัว ห้าจี นะครับ อ่า จะได้สัญญาณที่ความเร็วสูงกว่านะครับ อ่า หลังจากที่กด Repeater แล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า Site Survey นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มุมขวานะครับ จะมีคำว่าสแกนนะครับ กดสแกนหนึ่งครั้งนะครับ ก็หลังที่จากที่เรากดสแกนนะครับ ตัว Wireless Router นะครับ จะทำการสแกนชื่อ Wi-Fi นะครับ ที่อยู่ในละแวกที่ติดตั้งเราเตอร์นะครับ ก็ให้เราเลือกตัว Wi-Fi ที่เราจะทำการ Repeater นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น BOY-OZONE Shop นะครับ ที่ผมจะทำ Repeater ด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีให้ใส่ Network Key นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส Wi-Fi ของตัว BOY-OZONE Shop นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่นะครับ อันนี้ลูกค้าต้องทราบด้วยนะครับ รหัส Wi-Fi ต้องถูกต้องนะครับ ถึงจะทำการ Repeater ได้นะครับ หลังจากนั้นกด Save นะครับ เมื่อเรากด Save ปุ๊บ ตัวเราเตอร์ก็จะถามนะครับ ว่าเราจะทำการ Reboot เลยหรือไม่นะครับ ให้เราทำทำการกด Reboot Now นะครับให้ลูกค้าสังเกตนะครับ อาจจะมีข้อความขึ้นมาว่าหลังจาก Reboot แล้วนะครับตัว ไอ พี ของเราเตอร์จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ หมายความว่าตัว ไอ พี จากเดิมนะครับ ที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ในการเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ หมายความว่าไม่ว่าเราจะ Repeater ด้วย ไอ พี ใดก็ตาม หรือรับ ไอ พี จากตัวโมเด็มเราเตอร์หลักมาเป็น ไอ พี ใดก็ตามนะครับ ตัวเราเตอร์จะอยู่ที่ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ดังนั้นเวลาที่ Repeater เสร็จนะครับ ลูกค้าอาจจะเข้าในส่วนของตัวหน้าตั้งค่าไม่ได้นะครับ เพราะเหตุผลว่าวงแลนที่เรา Repeater มานะครับ มันอาจจะเปลี่ยนไปจากตัววงแลนเดิมนะครับ ที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าหลังจากที่ Reboot แล้วนะครับ ตัวหน้านี้ก็จะค้างแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า ไอ พี ของวงแลนนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวเดิมนะครับ หรือเป็นวงแลนเดิมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ YouTube นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่ Repeater เสร็จนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหลังจากที่เรา Repeater เสร็จนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เข้าได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test speed นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ speed ได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราเข้าหน้าตั้งค่าได้ไหมนะครับ หน้าตั้งค่าที่เราเข้าก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า จุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ขออภัยครับ อันนี้จะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ พี วงแลนเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของ ไอ พี วงแลนที่ผมไปทำการ Repeater นะครับ จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งสี่จุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นมันจะอยู่คนละวงกับตัว ไอ พี ของตัวเราเตอร์ D-Link ที่เปลี่ยนไปนะครับ วิธีการจะเข้าเข้ากลับไปหน้าตั้งค่านะครับ ให้เรา fix นะครับ fix ไอ พี นะครับ ก็คือมาที่ตัว property นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูตั้งแต่แรกดีกว่านะครับ เราไปที่ตัวไอคอนของตัว Network นะครับ มุมขวาล่างนะครับ จะไปที่ Open Network นะครับ อ่ะหลังจากที่เราเข้าในส่วนของตัว Open Network นะครับ ก็จะได้หน้านี้มานะครับ แล้วก็มองลงมาที่ตัว Change Adapter Option นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่กด Change Adapter Change Adapter Option นะครับ ก็จะขึ้นตัว Driver LAN นะครับ ใน Driver LAN เนี่ยคลิก Property นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วไปที่ Internet Protocol Version สี่ นะครับ ตัวนี้ค่าเดิมก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับ หมายความว่ารับ ไอ พี จากตัวโมเด็มเราเตอร์หลักนะครับ อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการ fix นะครับ ให้ fix ในวงแลนเดียวกับตัว D-Link นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสิบ นะครับ เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าตัว D-Link เป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเรา fix ง่ายๆนะครับ เป็น สิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กดลงมา Subnet Mask ก็จะ auto อยู่แล้วนะครับ กดโอเคนะครับ อ่ะเรา fix แค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดออกนะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรา refresh ดูนะครับ ได้ไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เรา fix เราก็จะเข้าหน้าส่วนของตัวหน้าตั้งค่าตัว D-Link ได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะโชว์สถานะหมดเลยนะครับ ว่าทำการ Repeater อยู่กับอะไรนะครับ อยู่กับเครือข่ายไหน หรืออยู่อยู่อยู่กับชื่อ Wi-Fi อะไรนะครับ อ่ะโอเค หลังจากที่เราเข้ามาแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็อย่าลืมนะครับ กลับไปคลาย fix นะครับคลาย fix ไอ พี นะครับ ไม่งั้นเราจะเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ คลาย fix ไอ พี ก็กดขึ้นไปที่ Automatic นะครับ แค่นั้นครับ แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตั้งค่าในโหมดของตัว Repeater นะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวขยายสัญญาณสำหรับวงแลนเล็กๆนะครับ ภายในบ้านนะครับ หรือขยายจุดสัญญาณ จุดอับสัญญาณแบบต่อสายก็ดีหรือไร้สายก็ดีนะครับ สามารถสั่งตัวนี้ได้นะครับ ครับ ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ